อ้าว มุงหลังคาแล้ว <laughs> ไม่ต้องซื้อเพิ่มอ่ะ สิบแปด แผ่นนั่นแหละ
ดีเป็นไรนะ
พอดีเป๊ะเหลือเชื่อ ซื้อแท้ห้อยไว้สักห้าสิบบาท สามสิบบาท <laughs> ได้ค่าเล้า <laughs> อ่า นี่ไง ดูพามาดูข้างใน แหม สบายเลยนี่ ดูที่นี่ มุง สังกะสีเรียบร้อย อืม ติดตะข่ายข้าง นี่นะ ตะข่ายนะ มองมันโล่ง อืม นี่ก็พื้น เดี๋ยวว่าจะเอากระต่ายมาเลี้ยงด้วยแล้วนี่ ผสมปนเปกันไปเลย
เลี้ยงแก่ได้